ขอเจริญสุขและธรรมสวัสดี มายังเพื่อนสัทธมิกและญาติโยม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่รับชมรายการนี้อยู่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้า 8 โมงเช้า ที่สหรัฐอเมริกา เราก็ต้องมีการพูดคุยสนทนาเพื่อที่เราจะได้มีการสนทนาธรรม วันนี้จะได้มาเรียกว่ารายการจิบน้ำชาสนทนาธรรม เบื้องต้นก็รินน้ำชาเพื่อให้เป็นบรรยากาศของการสนทนาธรรมในวันนี้ รายการจิบน้ำชาสนทนาธรรมเป็นรายการธรรมะง่ายๆ เป็นการพูดคุยสนทนาธรรม ซึ่งก็มีญาติโยมหลายท่านให้ความสนใจในธรรมะ ก็เรียกว่ารายการจิบน้ำชาสนทนาธรรม การสนทนาในวันนี้ก็เพื่อเกิดการ communication หรือการติดต่อในช่วงโควิด -19 หรือในช่วงล็อกดาวน์ ตอนนี้ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ยังมีการล็อกดาวน์บางพื้นที่บางแห่งโดยเฉพาะที่วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีก็มีการล็อกดาวน์ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้เกิดความมั่นใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพระเดชพระคุณหลวงตาชี ซึ่งท่านมีอายุมากแล้ว ในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิด วันคล้ายวันเกิดอายุครบ 95 เต็มเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็เข้ามา 96 นะ ก็อาทิตย์กว่าๆนะ หลวงตาชีเราอายุ 96 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ได้จัดงานถวายมุทิตาสักการะผ่านออนไลน์ ซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะได้รับชมบ้างทาง ไลฟ์ Facebook และก็มีโปรแกรม Zoom เพื่อให้สานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ได้ถวายมุทิตาสักการะผ่านสื่อออนไลน์ซึ่งก็เป็นการ ถวายกำลังใจ เพื่อให้ท่าน ได้มีความรู้สึกนะว่าลูกศิษย์ลูกหา ในแต่ละปีนั้นก็จะหลั่งไหลกันมา ทั้งใกล้และไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประเทศไทยจากยุโรป จากโซนอื่นๆทั่วโลกที่ได้เดินทางมา ร่วมงานทำบุญอายุวัฒนมงคล พระเดชพระคุณหลวงตาชี หรือพระราชมงคลรังสีประธานสงฆ์วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมใจเป็น เสาหลักของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ เข้ามาใน รายการถวายมุทิตาสักการะผ่านสื่อออนไลน์โดยใช้ โปรแกรม Zoom ซึ่งในพิธีก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพพุทธิวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา พระราชธรรมวิเทศรองประธานสมัชชาสงฆ์ไทย ในสหรัฐอเมริกาก็ได้ ถวาย มุทิตาสักการะพร้อมด้วยคณะสงฆ์ วัดไทยดีซีและพุทธศาสนิกชน คณะกรรมการทุกท่านที่ได้ เข้ามาก็ ประมาณ50กว่าคนเพราะว่า capacity หรือ การเปิดโอกาสให้ พระเดชพระคุณได้ พบปะลูกศิษย์ลูกหาทางผ่านสื่อออนไลน์นั้นก็ต้อง ใช้เวลา ไม่มากนะเพราะว่า ท่านก็มีอายุ พอสมควรแล้ว95ปีก็ถือว่า ท่านต้องการพักผ่อนนะอยู่ในวัยที่ต้องการพักผ่อน อันนี้ก็เป็นการบอกข่าวเล่าแจ้งให้ พี่น้องทั้งหลายญาติโยมตลอดถึงเพื่อนสัทธมิกทุกรูปที่ติดตามรับชม ได้ รับทราบนะ การ จัดงานกิจกรรมต่างๆเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะวันที่ 12 13 ที่ผ่านมานี้ก็เป็น งานทำบุญอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณ พระเทพมงคลวิเทศ หรือหลวงพ่อใหญ่วัดไทย LA ที่ปรึกษาสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ซึ่งท่านก็มีอายุการผ่านวัยเข้า 88 แล้ว นะอีกไม่กี่ปีก็จะได้ฉลอง 90 ปี ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นพระ เถระที่อาวุโสรองจากพระเดชพระคุณหลวงตาชี ในประเทศสหรัฐอเมริกานี้ก็ถือว่า พระเดชพระคุณหลวงตาชีเราเนี่ย เป็นผู้ที่มีอายุการพรรษามาก อันดับหนึ่งนะ อันดับที่สองก็คือหลวงพ่อวัดไทย LA อันดับสามก็หลวงพ่อพระเทพพุทธิวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทย ก็ 83 แล้วนะเพราะฉะนั้น พระมหาเถระที่เป็นเสาหลัก ของคณะสงฆ์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ อยู่เป็นหลัก เป็นหลักชัยเป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ พระธรรมทูตที่ ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ได้มีกำลังใจได้ ทำหน้าที่นะเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ให้ กำลังใจแก่ลูกแก่หลานในการปฏิบัติศาสนกิจเพราะฉะนั้นก็ได้พระเดชพระคุณหลวงตาตลอดถึงพระมหาเถระดังที่กล่าวนามมาแล้วนั้น เป็นเสาหลักให้กับ คณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และนอกจากนั้นงานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาใน สหรัฐอเมริกาในช่วง โควิดระบาดนี้เราก็ใช้ วิธีการเทศการสอนผ่านสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แอปพลิเคชัน Zoom การใช้แอปพลิเคชันผ่าน ทางไลฟ์ Facebook ทาง YouTube ก็ รู้สึกว่า มีทางเดียวที่เราจะสามารถ ติดต่อข้อมูลต่างๆให้กับญาติโยมได้รับทราบข่าวสารข้อมูล ตลอดถึงการเทศการสอนการประชุมนะ ที่ผ่านมาสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาก็ได้ มีการประชุมคณะกรรมการผ่านสื่อออนไลน์ แล้วก็ การประชุมของ คณะกรรมการ บริหารองค์การพระธรรมทูต โลกหรือเรียกว่า WBDO World Buddhist Dhammaduta Organization เมื่อวันที่ 10 มิถุนาที่ผ่านมานี้ก็ได้ จัดให้มีการ ประชุม ผ่านสื่อออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Zoom เหมือนกัน ซึ่ง เวลาในโลกเนี่ยมันก็ ต่างกันซึ่งพระธรรมทูต ผู้ที่เข้าร่วมประชุมนั้น ก็มาจากหลายโซน ซึ่งท่านประธานก็อยู่ที่ ประเทศอังกฤษนะอยู่ ที่ เบอร์มิงแฮม นะวัด มหาธาตุราชอาณาจักรคิงบอมลีนะสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ แล้วก็ ทางโซนยุโรปและสแกนดิเนเวีย ก็มีเยอรมันฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์นะ นอร์เวย์สวีเดน นะ แล้วก็โซนทาง เอเชียเราก็มีสิงคโปร์ ซึ่งก็มี ท่านเจ้าคุณพระ ปัญญาธรรมวิเทศหรือเจ้าคุณเหรียญเลขาธิการ สมัชชาสงฆ์สิงคโปร์ ก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ในครั้ง ที่มีการประชุม ที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อ 2018 ได้มีการประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วก็จัดตั้งองค์การพระธรรมทูตนี้เพื่อ เป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทำงานร่วมกัน ในลักษณะที่ เรา ไม่ เรียกว่าไม่โดดเดี่ยวหรือว่าไปคนเดียวในยุคนี้ ต้องมีการสร้างเครือข่ายหรือ networking เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการที่จะ ทำงานร่วมกันอย่าง เป็นระบบ สอดคล้อง ทีนี้การประชุมก็มีการเชิญและนิมนต์ หลายๆโซนหลายๆส่วนเข้าประชุมร่วมไม่ว่าจะ จากประเทศทางออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็มีองค์กรหนึ่งเรียกว่าโอเชียเนีย หรือองค์กร พระธรรมทูต แห่งโอเชียเนียก็คือรวม วัดไทยฝ่ายมหานิกายในประเทศนิวซีแลนด์และประเทศ ออสเตรเลียแล้วก็จัดเป็นองค์กรซึ่งจะมีการ ประชุม นะได้มีการประชุมกันไปเมื่อ 2017 ได้จัดประชุมที่ Christchurch นิวซีแลนด์ และที่ผ่านมา ปีนี้ต้นปีเมื่อเดือน มีนาคม ก็มีกำหนดจัดที่ บริสเบน ที่ออสเตรเลียแต่ปรากฏว่าเกิด ภาวะ โควิดระบาด ไม่สามารถที่จะเดินทางไปร่วมประชุมได้นะเมื่อกี้ก็ได้มีการ ส่งเมสเสจคุยกันกับท่านเจ้าอาวาสนะท่านเจ้าคุณ ศรีพุทธิวิเทศนะหรือเจ้าคุณชลทิศเจ้าอาวาส วัดพุทธารามที่ เมืองบริสเบนออสเตรเลีย ซึ่งก็จะเป็นวัดเจ้าภาพในการจัดประชุม องค์กร สภาพธรรมทูตไทยโอเชียเนีย ซึ่งก็คาดว่าถ้าโควิดไม่ระบาด มาก มีการควบคุมได้ภายในปีนี้สิ้นปีนี้ก็ ในปีหน้า ก็จะได้จัดประชุม ก็จะได้ไปร่วมประชุมกัน ตลอดถึง พระธรรมทูตไทยในสหรัฐอเมริกา ก็ได้ประกาศงดนะการประชุม สมัยสามัญที่จะมีขึ้น ในวันที่ 21 นี้นะเดือนมิถุนายนกำหนด 17 ถึง 21 ได้จัดไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมความพร้อมแต่เนื่องจากว่า เกิดภาวะการโควิดเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้ก็ต้อง งดไปนะก็ต้องงดไปอันนี้ก็ประกาศเลื่อน ตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นมาว่าเลื่อนออกไปก่อนแล้วก็มีการประชุมผ่านสื่อออนไลน์เมื่อ วันที่15พฤษภาคม คณะกรรมการสมัชชาสงฆ์ไทยก็ตกลงกัน ที่จะต้องเลื่อนออกไปทั้งการประชุมสามัญในวันที่ 17 ถึง 21 มิถุนายน และประชุมวิสามัญหรืองานพระธรรมทูตรำลึกในเดือนสิงหาคม ในปีนี้ซึ่งวัดอัมพวันอเมริกาที่เทนเนสซี จะเป็นเจ้าภาพก็ต้องเลื่อนออกไปเช่นเดียวกันเพราะว่า สถานการณ์โควิดในประเทศสหรัฐอเมริกายังไม่เป็นที่ไว้วางใจ ก็จำเป็นจะต้อง ให้ มีการ เลื่อนตามกำหนดการออกไปก่อนนะอันนี้ก็ขอ แจ้งให้เพื่อนสัทธมิกทั้งหลาย ได้รับทราบ ข่าวสารข้อมูล ในวงการของคณะสงฆ์ไทย ส่วนงานเผยแผ่ของ สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานั้น ก็ได้จัดให้มีการบรรยาย การเทศน์ ภาคภาษาอังกฤษในวันเสาร์ ทุกๆเสาร์นะได้ นิมนต์และเชิญ นักเทศน์นักปาฐกถานักวิชาการ มาถวายความรู้มาให้ความรู้ แก่ประชาชนและ เพื่อนสัทธมิกทุกรูป นะเมื่อเสาร์ที่ผ่านมา วันที่ 13 ที่ผ่านมานี่ก็ได้เชิญมิสซิสวังโมดิกซี จาก มูลนิธิแสงพุทธธรรม The Light of Buddha Dhamma Foundation จาก ซานฟรานซิสโก เมืองเบิร์กลีย์ซานฟรานซิสโกได้ ถวายความรู้นะเธอเป็นอุบาสิกาผู้ที่ มีความตั้งมั่นในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็น director ของ Dhamma College นะ วิทยาลัยพุทธศาสนาที่เบิร์กลีย์ ซึ่งเป็น สถาบันของ ยิงมะปะคือนิกายของทิเบตเนี่ย นิกายยิงมา เป็นนิกายเก่าแก่ ซึ่งบิดาของคุณวังโมดิกซีเนี่ย ได้ก่อตั้งโดยการ ท่านเองก็เป็นพระลามะที่ได้ หนีเข้ามาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาในยุค เดียวที่ ท่านดาไลลามะหนีเข้ามาอยู่ในประเทศอินเดีย และท่านทรุงปาริมโปเช ได้ หนีเข้ามาที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ไปตั้งสำนักที่บอร์เดอร์โคโลราโดซึ่งต่อมาก็ กลายเป็นมหาวิทยาลัยนโรปะ University ปัจจุบันนี้อยู่ที่บอร์เดอร์โคโลราโด เป็นมหาวิทยาลัยทางพุทธศาสนาซึ่ง run โดยลูกศิษย์ลูกหาของท่านทรุงปาริมโปเช ซึ่งเป็นฝรั่งได้เข้ามา บริหารซึ่ง ท่านทรุงปานี่ก็เป็นพระทิเบตนะเป็นพระลามะ ส่วนท่านตาทางตนกู เป็น พ่อของคุณวังโมดิกซีนี่ก็ เป็นพระลามะในนิกายนี้ได้ มาสอนลูกศิษย์ลูกหาในยุคโน้นน่ะ 40-50 ปีที่แล้วยุคฮิปปี้ ที่เมือง เบิร์กลีย์ซานฟรานซิสโกนักศึกษาที่มหาลัยเบิร์กลีย์ แล้วก็ท่านก็ตั้งสถาบัน มังคลัมขึ้น แล้วก็มังคลัมนี่เพิ่งตั้งขึ้นไม่นานแต่ว่าสถาบันยิงมาปะ ยิงมา Institute ที่เบิร์กลีย์เนี่ย ก็มีการสอนการ ศึกษาค้นคว้าการ สอนธรรมะนั่นแหละในนิกายของทิเบต และลูกสาวก็ได้ดำเนินการ ต่อ ตอนนี้ก็ขยาย กิจการงานเผยแผ่พุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็น สถาบันมังคลัมซึ่ง ได้ อาคารสถานที่ที่เมืองเบิร์กลีย์เนี่ยเป็นอาคารใหญ่ เป็นสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ฝ่ายมหายานวัชรยานก็คือเป็น ของนิกายทางทิเบต แล้วก็มี Dhamma College ก็เปิดสอนวิชาพุทธศาสนา โดยเฉพาะท่านตาทางตนกูนี่ท่านเป็นนักเขียน ก็ได้เขียน หนังสือธรรมะ หลายเล่มนะ ก็ มี การสอนธรรมะสอน meditation และได้ไปสร้างสำนักนะเขาเรียกว่าโอดิยานหรือว่าอุทยาน อยู่บนเขาห่างจากเมืองเบิร์กเลย์ออกไป ขับรถหลายชั่วโมงประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะ ท่านก็อยู่ที่นั่นนะ เป็นอาจารย์ใหญ่ นะซึ่งเมื่อก่อนท่านสอนแต่ตอนนี้ก็สอนเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดงานต่างๆงานเผยแผ่งาน บริหารองค์กรก็มอบหมายให้ ลูกสาว ซึ่งมีลูกสาวถึง3คนคนหนึ่งก็ คุมที่ Dhamma College และมังคลัมเซ็นเตอร์ อีกคนหนึ่งก็ให้ดูแลยิงมา Institute นะ ลูกสาวอีกคนก็ให้ดูแลที่สารนาถ เมืองสารนาถที่ประเทศอินเดียก็มีสถาบัน ของ ท่านเหมือนกันที่ไปเผยแผ่ไว้ และที่สำคัญก็คือคุณวังโมดิกซีได้ดูแล มูลนิธิ แสงพุทธธรรมหรือ Light of Buddha Dhamma Foundation International ก็ไปจัดสาธยายพระไตรปิฎกที่ประเทศอินเดีย ทุกๆปีจะไปจัด ในช่วงเดือน ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวา นะไปสวดหลายที่ไม่ใช่สวดเฉพาะที่พุทธคยาเบื้องต้นนั้นคือสวดพุทธคยา แต่ต่อมาก็ไปสวดที่นิวเดลีสถานที่ตรงนั้นเป็น เขาเรียกว่า สถานที่ที่พุทธองค์แสดงมหาสติปัฏฐานสูตรนะที่ เดลีปัจจุบันแล้วก็มาที่สังกัสสนคร ที่พระองค์เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันออกพรรษาหรือวันตักบาตรเทโวโรหณะนั่นแหละเสด็จลงที่ สังกัสสะซึ่งก็มีอนุสรณ์สถานมีเจดีย์เก่า ก็ได้ไป สวดสาธยายพระไตรปิฎกที่นั่นเสร็จแล้วก็มาที่ ลุมพินีนะมาลุมพินีมา กุสินารามาเวสาลี มาสารนาถ ที่พาราณสี แล้วก็เข้าพุทธคยาสุดท้าย จากวันที่2ถึง12ธันวาคมทุกๆปี แล้ววันที่13ก็จะมีดัมมยาตราก็คือการเดิน ที่จัตเชียนวาเล่ใกล้ๆกับ ลัทธิวันสวนตาหนุ่มนคร ราชคฤห์ อันนี้ก็เป็นเส้นทางในอดีตที่พระองค์เคยเสด็จออกจาก บ้านอุรุเวลาเสนานิคมหรือตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ที่พุทธคยาแล้วก็เพื่อมาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร ก็มาเจอกันที่ <coughs> ลัทธิวันสวนตาลหนุ่ม แล้ว พระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วย ราชบริพารก็ เสด็จออกไปต้อนรับไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า ที่นั่นนะก็ได้มีการ เดินธรรมยาตราในวันที่ 13 เดือนธันวาคมของทุกปี และวันที่ 14 ถึง 17 ก็เป็นการ สาธยาย พระสูตรสำคัญของมหายานเรียกว่ามหายานแชนติ้ง ก็ไม่ได้สาธยายพระไตรปิฎกบาลีเหมือนของเถรวาท เถรวาทเราก็จะมีไทยลาวเขมร ศรีลังกาพม่า บังคลาเทศ แล้วก็ อินเดีย แล้วก็เวียดนามนะมีเวียดนามบางส่วนที่ท่านเป็นเถรวาท